ค่ะช่องอิง Youtube สวัสดีค่ะเมื่อนี้จะพาท่านผู้ชมไปเบิ้งยี่ห้อปูนขาวที่ได้บอกที่ได้แนะนำท่านผู้ชมบอกว่าโรยปูนขาว ป้องกันใบลายเนาะค่ะเฮาปลูกแบบปลอดสาร บ่พึ่งพาการฉีดยาสารเคมีใดๆเนาะจ้า เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ้งค่ะ ไปเบิ้งถุงปูนขาวเนาะค่ะก็จะโรยไว้เป็นระยะทางเฮาแบบป้องกันไว้ก่อนอย่าพึ่งให้ลายค่ะ อย่าพึ่งให้ลาย เฮาก็มาโรยก่อนเฮาก็เบิ่งพืชของเฮาค่ะถ้ารู้สึกว่าจะเริ่มมีอาการเฮาก็ รีบ โรยรีบโปรยเลยค่ะมื้อนี้พี่สาวบ่ได้มาเนาะค่ะเพิ่นก็ไปธุระ มื้อนี้อาอิงว่างอาอิงก็เลยได้มาเจาะคลิปมาลงคลิปอีกที่นึงนะคะเพราะว่าอยากบอกอ่า อยากบอกว่าปูนขาวชนิดใด ยี่ห้อใดนะคะ ก็อยากมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รู้เนาะค่ะเพื่อบางท่านเกิดปัญหาใบลายเนาะค่ะเนาะก็สิได้ แก้ปัญหาค่ะอย่าพึ่งให้เป็นนะจ๊ะอย่าพึ่งให้เป็นก่อนอย่าพึ่งให้ว่าใบเหลืองใบลายก่อนค่ะโรยก่อนเลยโปรยเลยก่อนเลยค่ะบ่เสียหลายค่ะเฮาก็ เพราะว่าเฮาต้องการให้ผักเฮาได้คุณภาพแล้วก็ปริมาณเนาะค่ะ
พาท่านผู้ชมมาเบิง
มาเบิงอ่าปูนขาวเนาะค่ะ ปูนขาวที่ใส่ ผักซอยผักบุ้งปูนขี้หมูขี้ไก่พร้อมจ้ามื้อนี้จ้า อันนี้ก็คือขี้หมู ใส่ขี้หมูผสมด้วยขี้ไก่ผสมด้วยค่ะผสมผสานกันนะจ๊ะพุ่นนะ เบิ่งดูค่ะ นี่เลย ปุ๋ยคอก นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะค่ะปุ๋ย อันนี้ นี่เลย ตราสามดอกจิกค่ะสิมีหูปแบบนี้นะจ๊ะ ดอก สามดอกแดงๆค่ะนี่ ปริมาณธาตุอาหาร รับรองค่ะนี่ตามนี้เลยได้จ้ะ ใช้ ใช้กับพืชสวนไร่นา โคโรไมต์ปรับปรุงดินค่ะ ให้ล้วนซุยค่ะแก้ความเป็น กรด ของดิน มีธาตุอาหารเสริมคือแคลเซียม และแมกนีเซียม ที่จำเป็นสำหรับพืชค่ะช่วยในการสร้าง คลอโรฟิลล์สีเขียว ค่ะเพื่อพืชจะได้ปรับ ได้ปรุงอาหารได้เต็มที่ค่ะ นี่ตามนี้นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มื้อนี้มาแช่ในปุ๋ย ปูนขาวนะคะ นี่ จากนี้เลยค่ะ กาญจนบุรี มา อะไรนี่ บุ อุ้ย อ่านมาถึกแล้วค่ะ กาญจนบุรี อ๋อบริษัทเขากาญจนบุรีอะไรนี่บอ ค่ะตามนี้เลยนะคะนี่ตามนี้เลยค่ะที่อยู่นะคะ ค่ะอันนี้เบอร์โทรค่ะเบอร์โทร นี่นะคะ กาญจนบุรีเนี่ยค่ะตามนี้เลยนะคะนี่เบอร์โทรค่ะ มือนี้แม่แช่นะคะเนาะนี่ เขาก็อาจจะส่งทางได้หมดเลยค่ะนี่แฟลต นี่ น้ำหนักยี่สิบห้ากิโลกรัมค่ะ วันนี้ค่ะมื้อนี้มา แช่เรื่อง เรื่องปูนขาวเนาะค่ะ ข้างใน เดี๋ยวข้างในก็จะเป็นผงแบบนี้ค่ะ ผงขาวๆ ค่ะ นี่นะคะหน้านี้ ค่ะ ลองเบิงนะคะลองดูตามนี้เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ลองเบิงนะคะถ้าผู้ใดปลูกผักบุ้งหรือว่าพืชต่างๆค่ะที่มีการ ใบลายใบหยังนะคะใส่ปูนขาวโรยค่ะเปลี่ยนมาเป็น ค่ะสิใส่กับทุเรียนอีหยังก็ได้เด้อจ้านี่ เพราะว่าเปลี่ยนมาใส่ปูนขาวตาดอกจิกแล้วจ้านี่ ตานี่ก็จะดีสุดค่ะ เหมาะสมที่สุดกับพืชเลยค่ะ นี่ โคโรไม้ตาสามดอกจิกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามนี้เลยนะคะเด้อ ถ้าผู้ใดสงสัยในการปูนขาวที่โรยผักบุ้งที่ช่องอิง Youtube ได้บอกว่าใส่ปูนขาวโรย โปรยนะคะ ค่ะอาอิงกับพาท่านผู้ชมมา กลับขึ้นมาแปลงผักบุ้งอีกคือเก่าเนาะจ้าก็ตามนั้นเลยนะคะ อาอิงก็ได้ บอกไปแล้วเนาะจ้าเพราะว่าก็ได้ลงคลิปไปแล้ววิธีโปรยโปรยโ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 รยไปก็ได้มีคลิป ที่โรยปูนขาวไปเนาะค่ะก็โรยไปเลยเหมือนกับเฮาวาน วานปุ๋ยวานหยังกับโปรยโปรยใส่ใบเขาเลยนะคะนี่ปุ๋ยลงไปเลยจ้านี่ แบบตามนี้เลยนะคะ หวานไปเลยค่ะนี่เห็นว่าสิมีห้อย ห้อยข้างใบไว้อยู่ค่ะ หวานประมาณสี่โมงสามโมงสี่โมงแรง เรากับมื้ออื่นเช้าพูนละค่ะเฮาก็ค่อยมาหดน้ำปกติค่ะ นี่แหละค่ะมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมเอาเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวก็มาติดตามกันใหม่นะจ๊ะเนาะค่ะมื้อนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหญิง Youtube จ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชมเนาะขอให้มีความสุข ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ